ลักษณะของสัญญาสิบประการอานนท์ถ้าเธอจะเข้าไปหาพิกขุคิริมานนแล้วกล่าวสัญญาสิบประการแก่เธอแล้วข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้คือพิกขุคิริมานนฟังสัญญาสิบประการแล้วอาพาธอันเป็นทุกข์หนักของเธอก็อจะระง,งับไปโดยควรแก่ฐานะ สัญญาสิบประการนั้นคืออนิจจสัญญาอนัตสัญญาอสุภสัญญาอาทีนวสัญญาปหาณะสัญญาวิราคะสัญญานิโรธสัญญาสัพพโลเกอนาพิระตะสัญญาสัพพสังขารสุอนิจจสัญญาอาณาปานสติอาน o ์อนิจจสัญญาเป็นอย่างไรเล่า อานนทิกขุในกรณีนี้ไปสู่ป่าสู่โคนไม้หรือสู่เรือนว่างพิจารณาอยู่โดยประจักษ์อย่างนี้ว่ารูปไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงสัญญาไม่เที่ยงสังขารไม่เที่ยงวิญญาณไม่เที่ยงดังนี้เป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยง ในอุปาทานขันธ์ทั้งห้าเหล่านี้อยู่ด้วยอาการอย่างนี้นี้เรียกว่าอนิจจสัญญาอานนอ์นัตตสัญญาเป็นอย่างไรเล่าอานนนที่ขุในกรณีนี้ไปสู่ป่าสู่โคนไม้หรือสู่เรือนว่างพิจารณาอยู่โดยประจักษ์อย่างนี้ว่าตาเป็นอนัตตา รูปเป็นอนัตตาหูเป็นอนัตตาเสียงเป็นอนัตตาจมูกเป็นอนัตตากลิ่นเป็นอนัตตาลิ้นเป็นอนัตตารสเป็นอนัตตากายเป็นอนัตตาโปทพะเป็นอนัตตาใจเป็นอนัตตาธรรมารมเป็นอนัตตาดังนี้ เป็นผู้เห็นซึ่งความเป็นอนัตตาในอายตนะทั้งภายในและภายนอกหกเหล่านี้อยู่ด้วยอาการอย่างนี้นี้เรียกว่าอนัตตสัญญาอานน์อสุภาสัญญาเป็นอย่างไรเล่าอานนทีิขุในกรณีนี้เห็นโดยประจักษ์ซึ่งกายนี้นี่แหละแต่พื้นเท้าขึ้นไปถึงเบื้องบน แต่ปลายผมลงมาถึงเบื้องล่างว่ามีหนังหุ้มอยู่โดยรอบเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆคือกายนี้มีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกไตหัวใจตับพังผืดม,ม้ามปอดลำไส้ ลำไส้สุดอาหารในกระเพาะอุจจระน้ำดีเะเลฐหนองโลหิตเหงื่อมันน้ำตาน้ำเหลืองน้ำลายน้ำเมือกน้ำลื่นหล่อ้อน้ำมูดเป็นผู้เห็นความไม่งามในกายนี้อยู่ด้วยอาการอย่างนี้นี้เรียกว่าอสุภสัญญาอานนท อาทีนวะสัญญาเป็นอย่างไรเล่าอานนที่ขุในกรณีนี้ไปสู่ป่าสู่โคนไม้หรือสู่เรือนว่างพิจารณาอยู่โดยประจักษ์อย่างนี้ว่ากายนี้มีทุกข์มากมีโทษมากคือในกายนี้มีอาพาธต่างๆเกิดขึ้นกล่าวคือโรคตาโรคหูโรคจมูก โรคลิ้นโรคกายโรคที่ศีรษะโรคที่หูโรคที่ปากโรคที่ฟันโรคไอโรคหืดไข้หวัดไข้มีผิดร้อนไข้เสื่องซึมโรคกระเพาะโรคลมสลบลงแดงจุกเสียดเจ็บเสียวโรคเรื้อรังโรคฝีโรคกลาก โรคมองคลอ้อลมบ้าหมูโรคหิดเปื่อยโรคหิดด้านคุถธราชโรคละอองโรคโลหิตโรคดีซ่านเบาหวานโรคเริมโรคผุพองฤทธิ์สีดวงทวารอาพาธมีดีเป็นสมุดฐานอาพาธมีเสมหะเป็นสมุดฐานอาพาธมีลมเป็นสมุดฐาน ไข้สันนิบาตไข้เพราะฤดูแปรปรวนไข้เพราะบริหารกายไม่สม่ำเสมอไข้เพราะออกกําลังกายเกินไข้เพราะวิบากกรรมความไม่สบายเพราะความหนาวความร้อนความหิวความระหายการถ่ายอุจจาระการถ่ายปัสสาวะดังนี้เป็นผู้เห็นโทษในกายนี้อยู่ ด้วยอาการอย่างนี้นี้เรียกว่าอาทีนวสัญญาอานนท์ปหานะสัญญาเป็นอย่างไรเล่าอานนท์ที่ขุในกรณีนี้ไม่ยอมรับไว้ซึ่งกามาวิตกที่เกิดขึ้นแล้วย่อมละย่อมบันเทากระทําให้สิ้นสุดให้ถึงความไม่มีอีกต่อไปไม่ยอมรับไว้ซึ่งพยาปาทวิตก ที่เกิดขึ้นแล้วย่อมละย่อมบันเทาประทําให้สิ้นสุดให้ถึงความไม่มีอีกต่อไปไม่ยอมรับไว้ซึ่งวิหิงสาวิตกที่เกิดขึ้นแล้วย่อมละย่อมบันเทาประทําให้สิ้นสุดให้ถึงความไม่มีอีกต่อไปไม่ยอมรับไว้ซึ่งอกุศลธรรมทั้งหลายอันเป็นบาปที่เกิดขึ้นแล้ว ย่อมละย่อมบรรเทากระทรรให้สิ้นสุดให้ถึงความไม่มีอีกต่อไปนี้เรียกว่าปหาณสัญญาอานนวิราคะสัญญาเป็นอย่างไรเล่าอานนทิขุในกรณีนี้ไปสู่ป่าสู่โคนไม้หรือสู่เรือนว่างพิจารณาอยู่โดยประจักษ์อย่างนี้ว่าธรรมชาตินั่นสงบ ธรรมชาตินั่นประณีตกล่าวคือธรรมชาติอันเป็นที่ระง,งับแห่งสังขารทั้งปวงเป็นที่สลัดคืนซึ่งอุปติทั้งปวงเป็นที่สิ้นไปแห่งตันหาเป็นความจางคลายเป็นความดับเย็นดังนี้นี้เรียกว่าวิราคะสัญญาอานอนนนิโรธสัญญาเป็นอย่างไรเล่าอานอนน พิคุในกรณีนี้ไปสู่ป่าสู่โคนไม้หรือสู่เรือนว่างพิจารณาอยู่โดยประจักษ์อย่างนี้ว่าธรรมชาตินั่นสงบธรรมชาตินั่นประณีตกล่าวคือธรรมชาติอันเป็นที่ระงับแห่งสังขารทั้งปวงเป็นที่สลัดคืนซึ่งอุปธิทั้งปวงเป็นที่สิ้นไปแห่งตันหาเป็นความดับ เป็นความดับเย็นดังนี้นี้เรียกว่านิโรธสัญญาอานนนสัพพะโลเกอนะพิรตะสัญญาเป็นอย่างไรเล่าอานนที่ขุในกรณีนี้อนุสัยความเคยชินในการตั้งทับในการฝังตัวเข้าไปยึดมั่นแห่งจิตด้วยตัณหาอุปทา,านใดๆในโลกมีอยู่ เธอละอยู่ซึ่งอนุสัยนั้นๆันงดเว้นไม่เข้าไปยึดถืออยู่นี้เรียกว่าสัพพะโลเกอ,อนะพิรตสัญญาความสำคัญในโลกทั้งปวงว่าเป็นสิ่งไม่น่ายินดีอานนท์สัพพะสังขาเรสุอนิจจสัญญาเป็นอย่างไรเล่าอานนท์ภิกขุในกรณีนี้ย่อมอึดอัดย่อมระอา ย่อมเกลียดชังต่อสังขารทั้งหลายทั้งปวงนี้เรียกว่าสัพพสังขารเรสุอนิจสัญญาความสำคัญว่าไม่เที่ยงในสังขารทั้งปวงอานน์อาณาปานาสติเป็นอย่างไรเล่าอานน์ในกรณีนี้พิกขุไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้หรือสู่เรือนว่างก็ตามนั่งคูขาเข้ามาโดยรอบ ตั้งกายตรงดํารงสติเฉพาะหน้ามีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออกเมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาวเมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาวเมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้นเมื่อหายใจออกสั hmm. ้น ก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้นเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออกเธอย่อม <โ frustrating. S 1> ทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำกายะสังขารให้รำงับหายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ทำกายะสังขารให้รำงับหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุขหายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุขหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตะสังขารหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตะสังขารหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตตะสังขารให้รำงับ หายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ทำจิตตะสังขารให้รำงับหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทยิ่ง หายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ทําจิตให้ปราโมทยิ่งหายใจออกเธอย่อมทําการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทําจิตให้ตั้งมั่นหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ทําจิตให้ตั้งมั่นหายใจออกเธอย่อมทําการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทําจิตให้ปล่อยอยู่หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่หายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้เห็นซ <Thirty team S 2> ึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความจางคลายอยู่เป็นประจำ หายใจเข้าว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความจางคลายอยู่เป็นประจำหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำหายใจออกนี้เรียกว่าอาณาปานาสติอานทน์ถ้าเธอจะเข้าไปหาพิกุกิริมานนแล้วกล่าวสัญญาสิทธิประการเหล่านี้แก่เธอแล้วข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ คือพิกขุคิริมานนฟังสัญญาสิบประการแล้วอาพาธอันเป็นทุกข์หนักของเธอก็จะระงับไปโดยควรแก่ฐานะลำดับนั้นแลท่านอานอน์จำเอาสัญญาสิบประการเหล่านี้ในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วเข้าไปหาท่านคิริมานนนแล้วกล่าวสัญญาสิบประการแก่ท่าน เมื่อท่านคิริมานนฟังสัญญาสิบประการแล้วอาพาธก็ระง,งับไปโดยฐานะอันควรท่านคิริมานนหายแล้วจากอาพาธและอาพาธก็เป็นเสมือนละไปแล้วด้วยแล